ครับตอนนี้เราก็มาที่สวน Jingshan เนาะ เป็นสวนที่อยู่หลังพระราชวังคือออกมาจากเขตนอกพระราชวังแล้ว ค่าเข้าคนละ2 หยวน
เมื่อกี้เราเดินออกมาจากฝั่งนู้นเนาะเสร็จแล้วก็เดินลงมาข้างล่างมันจะมีบันไดอยู่
ใช่ ใช่
ออกจากวังก็เลี้ยวซ้ายเป็นทางลงมาก็เสียค่าเข้ามาคนละ2
อ่า
หยวน
คนละ10 บาท
อ่ะคนละ10 บาท
แล้วก็อันนี้คือ เป็นเหมือนภูเขาอ่ะเขาเอา ซากปรักหักพังคือเขาทุบทำลาย วังเก่าเนาะเวลาเขาเปลี่ยนราชวงศ์เขาจะแบบ ทำลายทุกอย่างอ่ะ เพื่อที่จะสร้างใหม่ แล้วก็เขามาทำเป็นภูเขาอ่ะ ก็แล้วสร้างเป็นสวน ประมาณว่าหน้าน้ำหลังภูเขาอะไรวันนี้แหละ คือ ฮวงจุ้ยที่ดีอะเนาะแต่ว่าสร้างแล้วก็เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปชมสวนกันเนาะ
แล้วก็
เพราะค่าเข้าถูกมาก10 บาทเอง
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนด้วยเดินขึ้นมาข้างบนมันก็จะเป็นแบบวิวที่ดีที่สวยที่สุดเนาะ
อ่า มองเห็นวังไหม
มองเห็นวัง
โอ้เห็นวังด้วย
จากมุมด้านบนเนาะฝั่งนู้
อื
นข้างบนเนาะ
ม อืม
โอเคเดี๋ยว
ตอนนี้ก็อุ่นขึ้นแล้วแหละ10 โมงแล้ว เมื่อเช้าเมื่อคืนติด-7เมื่อเช้าติด-3ตอนนี้ก็น่าจะ ตัวเลขขึ้นมาดีขึ้น <laughs> อุ่นขึ้นมือเริ่มขยับได้แล้วแต่เมื่อเช้าเข้าไปในวังไม่ได้ถ่ายเพราะว่าโอ้โหมันหนาวมากอะ มือเรามันแข็งแบบแข็งจนแบบปวดนะฮะทุกคนเพราะว่าเราไม่พร้อมชุดเราไม่พร้อมโอเคเราจะเดินไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือมาดูพร้อมๆกันเลยไม่เคยมาเหมือนกัน <sighs> ทุกคนก็จะใส่เสื้อโค้ทกันหนาวกันหมดเลย เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะก็ยังไม่รู้จุดหมายปลายทางเหมือนกัน
อ๋อซ้ายมือมีตู้ล็อกเกอร์ด้วยเนาะ
<laughs> ตรงนี้เป็นล็อกเกอร์ฝากกระเป๋านะ
อ่า
คือเหมือนเดิมฮะสแกน
อ่าใช้
จ่ายตังค์
QR code อะไรได้ถ้าเกิดว่าคนที่มาแล้วแบบแบกกระเป๋ามาพอดีเนาะ
ลากกระเป๋าอยู่เขียนลากเนาะ
แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นศูนย์นักท่องเที่ยวนะเข้าไปถามได้
Tourist Center ก็ถามได้
อ่า
ตรงนี้ก็เป็นเหมือน power bank มั้ง เช่า power bank อะไรเงี้ย
มีที่เช่า power bank แล้วก็
อ๋อ ไม่ใช่ audio guide
อ๋อตรงนี้ Audio Guide แต่ว่าข้างในอ่ะมีให้เช่า power bank อยู่เห็นอยู่แวบๆแล้ว ก็
audio guide audio guide คืออะไร
ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นไกด์ ไอ้ไกด์พกพาแหละ
ฟังเสียงว่าเขากำลังคุย่
ใช
บอกเรื่องเล่าเรื่องราวอะไรประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้
โดยปกติก็จะมีเป็นแบบภาษา อังกฤษภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ไม่แน่ใจว่ามีภาษาไทยไหมเพราะว่าที่ท่องเที่ยวบางที่ก็อาจจะมี
แต่ไม่รู้ว่ามีภาษาไทยหรือเปล่า ไม่ได้เช่า
แต่เราก็ไม่ได้พกไกด์เลยสักอัน
อันนี้ก็คือเป็นแมป นำทางคร่าวๆนะ ก็คือภาษาจีนผสมภาษาอังกฤษเนาะ
ตอนนี้เราอยู่
เดา
แดง